ถ้าเราไม่บูชาองค์พระพิฆเนศในวันสำคัญของพระองค์จะเป็นอะไรไหมชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ยากครับ สวัสดีครับผม Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีนะครับ เปิดหัวมาแบบนี้นะครับไหว้องค์พระพิฆเนศตรงวันปังสองเท่านะครับแบบนี้มีนัยสำคัญอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนด้วยครับและการเล่าเรื่องนะครับผมจะนำประสบการณ์นะครับที่ไปเรียนรู้มาจากนิกายคณะปัตยะนะครับที่เมืองปูเน่และเมืองมุมไบเช่นเดิมครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับชาวฮินดูที่ประเทศอินเดียจะทำการบูชาพระพิฆเนศก่อนเริ่มทำการใดก็แล้วแต่ ในตอนเช้าก็จะขอพรพระองค์นะครับเพื่อให้พระองค์นั้นมาสร้างอุปสรรคให้กับหมู่มารต่างๆทำให้เรานั้นได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราจะดำเนินการในวันนั้นๆนั่นเองนะครับ
बाप्पा माझा माझ्या संगे.
ในมิติความเชื่อของวันสำคัญนะครับผมจะแบ่งเป็นวันสำคัญประจำเดือนและวันสำคัญประจำปีซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ๆนั่นเองครับ
बाप्पा माझा माझ्या संगे बाप्पा.
วันสำคัญประจำเดือนขององค์พระพิฆเนศนะครับก็จะมีด้วยกันสามวันนั่นเองนะครับหนึ่งก็คือวันวินายกาจตุรถีสองสังกัสตีจตุรถีซึ่งจะมีการเติมชื่อของพระนามพระองค์ลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นชื่อพระนามพระองค์และสังกัสตีจตุรถีและสามคือวันอังคารกีจตุรถีหรือวันอังคารกีสังกัสตีจตุรถีครับ วันวินายกาจตุรถีนะครับจะตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำของทุกๆเดือนนะครับอยู่ในช่วงข้างขึ้นหรือว่าจันทร์สว่างนะครับของชุลปักษ์หรือว่าชุลปักษะนั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูได้ตามปฏิทินจันทรคติของปฏิทินฮินดูและปฏิทินของไทยได้เลยครับ วันที่สองคือวันสังกัสตีจตุรถีนะครับจะตรงกับทุกๆแรมสี่ค่ำนะครับในช่วงจันดับหรือว่ากฤษณปักหรือกฤษณปักษานะครับจันดับหรืออมวาสีนั่นเองครับกฤษณะเป็นภาษาสันสกฤตครับแปลว่ามืดดำซึ่งในวันสังกัสตีนั้นเนี่ยก็จะมีนามของพระพิฆเนศเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยสังกัสตีจตุรถีเช่นวิกนาราชาสังกัสตีจตุรถีเอกดันตาสังกัสตีจตุรถีเป็นต้นนะครับซึ่งในชื่อวันสำคัญของสังกัสตีจตุรถีทุกท่านสามารถค้นหาได้จากทางอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ วันอังคารกีจตุรถีหรือว่าอังคารกีสังกัสตีจตุรถีนะครับคือเป็นวันสังกัสตีนี่แหละแต่ว่าไปตรงกับวันอังคารในช่วงของแรมสี่ค่ำนะครับถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดของวันสังกัสตีจตุรถีนั่นเองครับซึ่งอังคารกีเนี่ยเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าสีแดงที่เสมือนถ่านที่ถูกแผดเผานั่นเองครับผู้นับถือศาสนาฮินดูเชื่ออย่างยิ่งว่าการบูชาพระพิฆเนศและการถือศีลอดในวันนี้จะช่วยให้พวกเขานะครับบรรลุความปรารถนาทั้งหมดของพวกเขาวันอังคารกีจตุรถีจึงเป็นวันแห่งการปลดปล่อยครับมีตำนานความเชื่อของชาวฮินดูว่าพระพิฆเนศได้อวยพรนะครับพระอังคารในวันนี้ดังนั้นผู้ที่ถือศีลอดผู้ที่ทำบูชาในวันนี้จึงได้รับพรทั้งสองพระองค์คือพระพิฆเนศและพระอังคารนะครับสาวกผู้นั้นจะไม่ประสบปัญหาและมีชีวิตสงบสุขนะครับเชื่อว่าวันนี้เราทำบูชาพระองค์เราจะได้รับพรสองกำลังได้จากองค์พระพิฆเนศและได้จากพระอังคารด้วยครับ
माझ्या संगे बाप्पा माझा, माझ्या संगे नाचतो
วันสำคัญขององค์พระพิฆเนศประจำปีนะครับหรือว่าเทศกาลใหญ่ๆนะครับจะมีด้วยกันสามวันนะครับแต่ในที่นี้ผมขอเสริมอีกสองวันหนึ่งวันจะเป็นวันที่ทำพิธีนะครับโดยทั่วในรัฐมหาราชตะนะครับและอีกหนึ่งวันจะเป็นวันสำคัญของเฉพาะพื้นที่หนึ่งวันคเนศจตุรถีหรือชาวฮินดูเรียกกเนชอุตโซฟนะครับสองวันอนันตจตุรดาสีสามวัน Ganesh Jayanti สี่วันอัคชญา ตรีติยาและห้าวัน Pushtipati Vinayak Jayanti ครับ ถือเป็นเทศกาลที่มีคนรู้จักอย่างกว้างขวางนะครับและมีการทำพิธีนะครับโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียนะครับโดยการทำพิธีคเนศจตุรถีนั้นไม่ได้มีเฉพาะที่อินเดียประเทศไทยนะครับก็มีนะครับหรือว่าต่างประเทศหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับเกาะบาหลีอินโดนีเซียญี่ปุ่นและอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจมากๆว่าชีวิตนี้จะต้องได้มีโอกาสไปร่วมสักครั้งนั่นก็คือสาธารณรัฐมอริเชียสนะครับคือประเทศที่เป็นเกาะนอกชายฝั่งแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดียตะวันตกเฉียงใต้ตั้งอยู่ทางตะวันออกของมาดากัสการ์ประมาณเก้าร้อยกิโลเมตรครับวันคเนศจตุรถีจะตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนภัทรบัตรนะครับหรือว่าเดือนสิบนะครับโดยมีสองความเชื่อนะครับหนึ่งก็คือเป็นวันประสูติขององค์พระพิฆเนศและสองเป็นวันที่องค์พระพิฆเนศเสด็จลงมายังเทวโลกเพื่อประทานพรให้กับผู้ศรัทธาสะดวกเชื่อแบบไหนก็ตามสะดวกครับ
माझ्या संगे बाप्पा.
วันนี้คือวันสำคัญนะครับของศาสนาฮินดูและศาสนาเชนนั่นเองครับตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนภัทรบัตรหรือว่าเดือน สิบ เป็นเดือนเดียวกับวันคเนศจตุรถีนะครับนับง่ายๆนะครับว่าห่างจากวันคเนศจตุรถีมา สิบ วันก็จะเป็นวันอนันตจตุรดาสีนั่นเองครับซึ่งในศาสนาฮินดูนะครับตามความเชื่อคือเป็นวันส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศที่ได้ทำการบูชามาตลอดทั้ง สิบ วันโดยการนำองค์พระพิฆเนศไปลอยน้ำหรือที่เรียกว่าวิสราชันครับโดยศูนย์กลางการจัดพิธีในวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่มุมไบของประเทศอินเดียนั่นเองครับส่วนคติความเชื่อของศาสนาเชนนะครับคือ หนึ่ง คือวันที่ท่านวัสสุปุจยะได้สำเร็จโมกขะครับซึ่งท่านเป็นตรีตักคราที่ สิบสอง ของศาสนาเชนครับสองก็คือวันที่จะมาขอขมากรรมซึ่งกันและกันนั่นเองครับ
ज्ञानसागरा हे इच्छा पूर्ती.
ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับเชื่อว่าเป็นวันประสูติขององค์พระพิฆเนศนะครับซึ่งผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของประวัติหรือว่าตำนานของวันคเนศจยันตีไว้แล้วสามารถคลิกเข้าไปดูเพื่อรายละเอียดได้เลยนะครับซึ่งวันคเนศจยันตีนะครับจะตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนมาฆะหรือว่าเดือนสามนั่นเองครับ
माझ्या संगे बाप्पा माझा माझ्या संगे.
เป็นเทศกาลในฤดูใบไม้ผลินะครับของชาวฮินดูและผู้นับถือศาสนาเชนจะตรงกับวันขึ้นสามค่ำในเดือนไวสาขะหรือถ้าเรียกไทยๆเนี่ยก็จะเป็นวิสาขมาศนะครับเป็นฤกษ์งามยามดีของผู้นับถือศาสนาฮินดูและเชนที่อยู่ในอินเดียและเนปาลครับซึ่งหมายถึงวันแห่งความเจริญรุ่งเรืองไม่รู้จักจบสิ้นเป็นเทศกาลที่ไม่ใช่ของพระพิฆเนศโดยตรงซะทีเดียวครับเพราะหลักๆแล้วจะบูชาองค์พระแม่ลักษมีเพราะเกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์และเงินตราแต่วัดที่เมืองปูเน่เนี่ยจะทำการบูชาไม่ว่าจะเป็นวัดของเทพองค์ใดก็ตามนะครับจะทำการบูชาในวันนี้โดยการถวายมะม่วงสุกสีเหลืองอร่ามประดับประดาเต็มเทวาลัยนั่นเองนะครับและวัฒนธรรมในวันนี้นะครับชาวฮินดูที่ประเทศอินเดียจะทำการซื้อทองนะครับเพื่อได้โภคทรัพย์และเงินตราตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับและผมยึดวันนี้นะครับเนื่องจากทางวัดศรีมันดาดุเศษฮาวายกนปตินะครับก็จะมีการประดับประดาถวายมะม่วงสุกกันมากมายนั่นเองนะครับนั่นคือวันอัคชญา ตรีติยานะครับตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนไวสาขะหรือเดือนวิสาขมาศในเดือนหกนั่นเองครับและวันสำคัญในวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญเฉพาะกลุ่มนะครับนั่นก็คือวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นั่นเองนะครับ
Ganpati Bappa.
วันนี้เป็นวันสำคัญของพระองค์นะครับ ซึ่งพระองค์มีชื่อว่าพุชติปติวินายักครับ พระองค์อยู่ที่อตฮาฟนากานะครับ เมืองมุมไบรัฐมหาราชตะประเทศอินเดีย ในชื่อวัดศรีพุทธิปติกเนชมันเดอร์ทำไมผมถึงให้ความสำคัญในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางวัดศรีมันดารุเศษฮาวายกนปตินะครับ ในวันนี้จะมีการทำพิธีใหญ่ที่เราเห็นถวายมะพร้าวนะครับ ในช่วงเทศกาล Coconut Festival หรือว่าเทศกาลมะพร้าว คือตรงกับวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นั่นเองครับ จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำในเดือนไวสาขะปุริมานะครับ หรือวิสาขมาศปุริมาในวันพระจันทร์เต็มดวงของปฏิทินฮินดูนั่นเองครับ ซึ่งเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มนะครับ ที่เชื่อว่าวันนี้เป็นวันกำเนิดขององค์พุชติปติวินายักนะครับ ก็เลยกลายเป็นวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นะครับ โดยความเชื่อว่าองค์มหากณปตินั้นมีวันเกิดถึง สาม วันด้วยกัน นั่นก็คือวัน Pushtipati Vinayak Jayanti นะครับ และ สอง วันที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าวันคเนศจตุรถีที่ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนภัทรบัตรในเดือนสิบนะครับ ก็เป็นความเชื่อว่าเป็นวันเกิดหนึ่ง และอีกวันหนึ่งก็คือวันคเนศจยันตีนะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำในเดือนมาฆะเดือนสามนั่นเองครับ
बघता बघता बाप्पा.
ซึ่งในที่นี้นะครับบางท่านอาจจะสะดวกการทำบูชาองค์พระพิฆเนศสัปดาห์ละหนึ่งวันก็อาจจะเลือกมาสักวันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมบอกเป็นแนวทางหนึ่งก็คือบูชาวันอังคารนะครับ ถือว่าเป็นวันแห่งองค์พระพิฆเนศด้วย สอง คนไทยจะนิยมในการบูชาวันพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นวันครูและเป็นวันใหญ่สามนะครับ เป็นคติความเชื่อของผมเลยคือสามารถบูชาองค์พระพิฆเนศในวันที่เราสะดวกใจ สอง เราสะดวกเวลา สาม เราสะดวกกายนะครับ เราสามารถบูชาองค์พระพิฆเนศวันไหนก็ได้ในวันที่เรามีความสะดวกที่สุด ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่สำคัญที่สุดของเรานั่นเองครับ ซึ่งผู้ที่เคร่งในการบูชานะครับในวันนี้เนี่ยเขาจะมีการถือศีลอดกันนะครับหนึ่งคือชำระร่างกายให้สะอาดนะครับสองถือศีลอดนะครับก็เริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับจนไปถึงช่วงกลางคืนที่เราเห็นพระจันทร์ขึ้นก็ถือว่าครบถือศีลอดในวันนั้นนั่นเองครับและสามก็คือทำบูชานะครับถวายขนมโมทกะลาดูที่พระองค์โปรดปรานถวายอารตีไฟนะครับซึ่งการทำพิธีทั้งหมดนั้นนะครับจะมีขั้นตอนแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับผู้ศรัทธาที่ได้ไปเรียนรู้ที่ได้ไปร่ำเรียนมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับทำด้วยความสุขทำด้วยความสบายใจเป็นหลักในการทำพิธีจะมีความสุขที่สุดครับ ซึ่งผมจะไม่ขอกล่าวการทำพิธีอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปการบูชาไว้แล้ว สามารถไปคลิกดูได้ครับ
होनी हात जोडुनी.
लीन होऊनी.
ในคติความเชื่อและความศรัทธานั้นผมยกตัวอย่างแบบนี้ดีกว่านะครับว่าเราทำพิธีที่ตรงกับวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศเปรียบเปรยให้เห็นชัดๆอย่างเช่นวันตรุษจีนให้อาม่ากับอากงเป็นเทพเราไปไหว้ท่านในวันตรุษจีนเราจะได้อะไรมาแท้แรมถูกต้องซองแดงได้ซองแดงเป็นพิเศษมาแต่ถ้าไปวันอื่นๆไปไหว้ไปอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้ซองอ่ะแต่ไม่หนักอาจจะได้ความรักได้รูปหัวได้กอดอะไรประมาณนี้เปรียบเปรยให้เห็นภาพง่ายๆนะครับแต่ในมิติการใช้ชีวิตจริงนะครับเราสามารถนำวิธีการปฏิบัติบูชาในวันสำคัญต่อพระเจ้าที่เรารักมาเป็นการทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับหนึ่งทำให้เรามีเป้าหมายและตั้งปณิธานนะครับว่าเราจะทำเป้าหมายนี้ให้ประสบความสำเร็จมุ่งมั่นตามปณิธานที่เราตั้งหวังไว้เหมือนกับว่าวันสำคัญของพระองค์เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำบูชาสองครับรับผิดชอบเรื่องเวลาเมื่อเราได้รับมอบหมายงานมาทำให้เรานั้นส่งงานตรงเวลาตรงตามกำหนดนั่นเองครับสามมีการวางแผนล่วงหน้าเมื่อเรารู้ปณิธานเมื่อเรารู้กำหนดเวลาทำให้เรามีการตระเตรียมแผนก่อนที่จะนำสินค้าออกตลาดก่อนที่จะนำโปรโมชั่นนี้ไปสู้กับคู่แข่งต่างๆเช่นเดียวกันกับการเตรียมของไหว้เตรียมพิธีกรรมต่างๆเช่นกัน สี่ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อนำไปพัฒนาในอาชีพการงานของเราเปรียบเสมือนกับหลายๆท่านที่ทำการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการบูชาพระพิฆเนศทำให้เราได้มาเจอกันครับถ้าเราศรัทธาพระพิฆเนศนะครับแล้วยกพระองค์อยู่เหนือเกล้าเหนือเศียรนะครับวันสำคัญของพระองค์เดือนหนึ่งเนี่ยจะมีสองครั้งปีหนึ่งจะมีเทศกาลที่ตรงกับพระองค์เลยก็จะมีแค่สามครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถามตรงนี้ว่าถ้าเราไม่บูชาองค์พระพิฆเนศในวันสำคัญของพระองค์จะเป็นอะไรไหมตอบเลยครับว่าไม่เป็นไรนะครับก็เรามีความศรัทธาของเราเราก็ปฏิบัติบูชาของเราไปนะครับให้มองอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าเราศรัทธาพระพิฆเนศพระพิฆเนศเหมือนเป้าหมายของเรานะครับส่วนวันสำคัญประจำเดือนเหมือนโปรเจกต์งานว่าเรารู้แล้วว่าเดือนนี้เราต้องส่งงานสองครั้งแล้วก็วางแผนไปส่วนเทศกาลประจำปีเหมือนงานถ้าเปรียบแบบงานใหญ่หน่อยก็เหมือนจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของบริษัทหรือเป็นงาน clearance sale โรงงานใหญ่มันก็ต้องมีการเตรียมวางแผนแบบนี้นะครับผมจะยึดการบูชาองค์พระพิฆเนศมาเปรียบเปรยและใช้ในชีวิตประจำวันนะครับว่าเราบูชาพระองค์แล้วเราได้อะไรด้วยนั่นเองครับชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ยากครับถ้าเราขาดปณิธานเป้าหมายความตรงต่อเวลาและการพัฒนาตัวเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับว่าเราต้องต่อสู้กับชีวิตเราอยากได้อะไรเราก็ต้องลงมือทำอย่างเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่อาจเป็นกุศโลบายของพระองค์ก็ได้ที่ให้เรามีความตั้งใจ ให้เรามีความมุ่งมั่นเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตครับศรัทธาอย่างมีสติจะเกิดพลังแห่งศรัทธาศรัทธาอย่างไร้สติจะเกิดความงมงาย ผม Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ
इच्छा पूर्ति।